ทำกระเป๋าเก็บบัตร DIY ง่ายนิดเดียว สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็คือจะมาแนะนำนะครับผมวิธีการออกแบบกระเป๋าเก็บบัตรพลาสติก เช่น บัตรสมาชิก บัตร เอ ที เอ็ม นะครับผมง่ายนิดเดียวนะครับผมง่ายมากๆพอดีไอเดียเพิ่งปิ๊งเมื่อเช้านี้เองนะครับผมก็อันนี้กำลังอันนี้เพิ่งตัดแบบ pattern แบบหยาบๆเพื่อทดลองดูก่อนนะครับผมก็ ตรงจุดตรงนี้จะให้เป็นกระดุมนะครับผมแล้วก็ง่ายมากนะครับ ใช้หนังเพียงแค่แผ่นเดียวนะครับผมก็ที่ผมดีไซน์ไว้นะครับ ก็คือว่าโอเคอีตรงนี้จะเป็นฝาปิดซึ่งผมจะให้มีความเหลื่อมนิดนึงเพราะเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเอาเล่นสีของหนังนะครับผมแล้วก็ตรงแถบด้านโอเคก็เปิดกันฮะเปิดด้านหน้าเปิดมาด้านในนะครับ ผมก็จะมีช่องเสียบบัตรตรงนี้หนึ่งโอเคหนึ่งช่องนะครับผมแล้วก็ใส่ตรงช่องกลางได้อีกประมาณสามใบนะครับแล้วก็ด้านหลังนี้เสียบได้อีกหนึ่งช่องนะครับ ผมก็คือพอประมาณนี้นะฮะแล้วก็ผมจะเย็บจะเย็บจะเย็บมือแถบนี้จะเย็บมือแถบนี้ฮะนี่ขึ้นไปถึงนี่เลยเพื่อเพื่อให้เห็นลายเชือกและหนังนะครับผมแล้วก็ตรงนี้อาจจะเสริมเป็นแบบเสียบเป็นแบบนี้เข้าไปอีกหนึ่งใบนะครับผมแล้วอันนี้ก็คือเป็นไอเดียใหม่ๆนะครับผมซึ่งทุกคนสามารถทำได้นะครับผมเนาะก็ไอเดียปิ้งมาปุ๊บก็ทำขึ้นปั๊บเลยนะครับผมถ้าเกิดคุณชอบไอเดียใหม่ๆนะครับผมหรือว่าคุณมีไอเดียอะไรนะครับผมลองแสดงความคิดเห็นบอกผมมาแล้วผมจะช่วยออกแบบให้ในแบบของผมก็วันนี้ Jacky DIY Thailand ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ